โอ้ยสวัสดีทุกท่านทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยเนี่ยตอนนี้เสียงผมเปลี่ยนไปอีกเรียบร้อย เสียงผมก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยฮะ รีบหนีไปจากที่นี่โอเคครับผมอันนี้ก็จะอันนี้ ลืมบอกชื่อมาชื่อ map นี้ นี่จากพี่นิว Obby เนี่ยอันนี้ผมหาลิงก์ map ไม่เจอนะถ้าใครอยากเล่นก็ไปพิมพ์เอาว่านี้จากพี่นิว Obby เนาะ มีคนทำแบบนี้ผมไม่ผมไม่ได้คนทำนะผมอ่านชื่อคน ทำไม่ออก ชื่อมันมั่วตัวมากเลย แป๊บหนึ่ง อ่านไม่ออก <laughs> โอ้ไม่ท่านผู้ชมต้องเอาตรง ดี ดี อาร์ อย่างเช่นตรงเนี้ย ไม่มีใครโดนเลยใช่ไหมอันสุดท้ายใช่โอ้ อ๋ออันสุดท้ายมาจะอะไร โอ้ โอ้ไม่โอเคแล้วมาตรงนี้โอ้โอ้ มันจะไม่มีเรื่องอ่ะเออมัน แล้วถ้าผมมาเกิดจากตรงนี้เนี่ยเอ้ย เกิดผิดจุด เกิดผิดจุดท่านผู้ชม มันเกิดผิดจุดอ่ะโอเคมา จุดเดิมแล้ว โอ้ แบบนี้ไม่ไหวว่ะ โอเค ลงไปโอ้โหแล้วก็กระโดด โอ้ ผมตาย แต่ตัวหนังสือเขาเป็นแบบนี้ แอดมินเข้ามาเหรอ โหลดมาแล้วว่า โอ้โหมันตายอ่ะมัน มัน มันจะตูดกูเหรอมึงไอ้สัสหนึ่งวิแล้วเนี่ยมันจะเป็น obby ง่ายๆคือ obby ง่ายๆนั่นเองคนสร้างก็ผมไม่โอเคตอนนี้คนเลยผมไม่ได้สัตว์